สวัสดีครับ คลิปนี้ให้มาชม ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาหน่วยที่ 2ครับผม กับการขุดคลองไส้ไก่ครับ ว้า นี่ฮะ คลองไส้ไก่ของอาจารย์ปอนครับผม กับการใช้ปีกครับ สวยงามจริงๆครับผมเนี่ย อันนี้เป็นบ่อที่ 1ครับผมที่เปิดออกมาเนี่ย แล้วก็กว้างกว่าที่แบบออกมาแน่นอน น้ำซึมออกเป็นสีขาวสวยใสเลยฮะ โอ้ นี่ฮะ โอ้โห ของเราเปิดออกมาจากบ่อที่ 1ครับ ให้มาดูความสวยงามของบ่อ แล้วก็การใช้ปีกครับผม สวยงามจริงๆครับ นี่ครับผมเนาะ แล้วก็ย้ายครับ พอดีขุดจับนี่ครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อที่ครับ เอาจะออกมานี่ครับเนาะ ออกมานี่ ดึงยาวนี่ฮะ อันนี้ มานี่ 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 แล้วก็ตรงนี้เป็นสี่แยกครับผมเนาะ เขาเรียกว่าสามแยกครับ หักแวบอันนี้ ก็เลย เจ้า XCMG ก็เลยได้ไปขุดฝั่งนู้นมาก่อนครับผม นี่ฮะ โอ้โห ฝีมือเหลือๆครับ กับน้องของเรา ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ฮะเนาะ ขุดพร้อมเคริ่งมาเลย สบายๆ เดินลำบากครับมัน นี่ฮะ อันนี้เป็นบ่อที่ออกจากบ่อที่ 1ครับ โอ้ นี่บ่อ ขอโทษนะครับ อาจจะที่ออกที่ 2ครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนครับ ขออภัย ก็จะเดินลงไปข้างล่าง ดินเป็น โอ้ ทวบแล้วครับ ทวบแล้วครับ นี่ครับผม เราทำเป็นสันแข็งด้วยครับเนาะ จากบ่อที่ 2ครับมาแล้วก็เป็นสันแข็งครับ แล้วก็มีเจาะมาแล้วทำสันแข็งอีกครับ เนี่ยแล้วก็มานี่ฮะ นี่ครับผม สวยงามครับ ตรงนี้น่าจะทำสันแข็งอีกตัวหนึ่งครับเนาะ ทำสันแข็งเยอะก็ใช่ว่าจะดีนะฮะ ทำความสะอาดก่อนครับ สวยงามมากครับ สะอาดสะอ้านลูกตาเหลือเกินครับผมเนาะ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าไงนะ เรื่องของ คันนาทองคำครับผมเนาะ เป็นคันที่สูงกว่า ทุ่งนาฝั่งนู้นครับผมเนาะน้ำไม่ไหลผ่านเข้ามาแน่นอนครับเพราะน้ำไม่เอ่อมาแน่นอนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนองนาครับแล้วก็โอ้สวยงามมากครับทำคลองไส้ไก่ได้ใหญ่โตมโหฬารครับ ความกว้าง4 เมตรแน่นอนครับเนี่ย ใหญ่กว่าแบบแน่นอนครับผม แล้วก็สวยงามอย่างมากครับกับคลองไส้ไก่ของแปลงนี้ครับผม นี่ฮะ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่บ้านสวายสอครับ ตำบล ชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับแปลงของท่านชาญชัยครับ นะฮะ แปลงของท่านชาญชัยครับผมแล้วก็ ของชุมแสงของเราจะเหลืออีกแปลงนึงครับผมเนาะ ของบ้านจานครับชื่อบ้านจานเนาะครับ แต่พอดีว่าพื้นที่ของท่านนี่ปลูก ข้าวไปแล้วครับผมแล้วก็ทีนี้ก็เรื่องของ ดินที่เป็นดินร่วนปนทรายครับน่าจะไม่มี น่าจะขุดไม่ได้ครับก็เลยว่า เก็บไว้ก่อนครับ น่าจะหลังเก็บเกี่ยวครับถึงจะได้ไปขุดต่อครับผมเนาะ ก็เลยให้ชมกัน ว่าของเราได้ทำ ชุมแสงนี้อยู่ที่เป็นแปลงที่2ครับผมเนาะแปลงแรกก็เป็นของท่านของพี่คุณพี่สุจิตราครับ อยู่ไม่ไกลจากนี้ครับเป็นบ้านเดียวกันนะครับผมเนาะ นี่ฮะ การขุดก็ต้องใช้ไม้รองครับผมถ้างั้นมันจะลื่นนะเนี่ยต้องขึ้นไม้ครับขึ้นขอนไม้ครับผมเนาะเพื่อกันลื่นครับผมขอนไม้เพื่อกันลื่น อ๋อ ทำสันแข็งหลายตัวเหลือเกินครับ สวยงามครับผม นิ่มๆเนิบๆครับกับอาจารย์ปอนครับผมเนาะหน่วยที่2ของพวกเรา ทีมงานสุนัขขุดโคกหนองนาครับกับช่วงบรรยากาศที่ เย็นๆแล้วครับเนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ก็ ใกล้จะ5 โมงละ น้องก็น่าจะเอาให้จบครับเหลืออีกนิดเดียวครับผมก็จะจบแล้วครับแปลงเนี้ย เหลือมาเยอะฮะเหลืออีกหน่อยก็จะ คลองไส้ไก่ก็จะบรรจบกันพอดีเนาะ จากบ่อที่ 1สู่บ่อที่ 2ครับฝั่งขวาครับถ้านับฝั่งนี้คือฝั่งขวาเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เดินทำคลองไส้ไก่ออกจากบ่อนี้ครับเนาะ ไปถึงบ่อที่ 2ครับผมเนาะ โมเดลตัวนี้คือคลองไส้ไก่รอบครับผมเป็นคลองไส้ไก่รอบแปลงครับ สามารถคลองไส้ไก่สามารถจะวนออกจากบ่อ 1และบ่อ 2ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมเนาะ นี่ฮะ เนิบเนิบครับผมกับฝีมืออาจารย์ปอนนิ่งๆเนิบเนิบครับ เมื่อกี้เราก็ไปดูคลองไส้ไก่ของ หน่วยที่ 1กันแล้วครับผม กับเจ้าเจดครับ XC ขอโทษนะครับกับ SK 200 SM ครับฝั่งนั้นฮะ โอ้โหดูน้ำไหลฮะน้ำออกครับผมเนี่ยน้ำกระจายเลย อยู่ที่พิกัดที่บ้านติมครับ ตรงนั้นเมื่อกี้ก็ฝนไล่ก็เลยวิ่งหนีมา วิ่งขึ้นนะครับขับรถมาเนี่ยผมว่าเพื่อที่จะมา ดูทีมงานเราฝั่งทิศเหนือของอำเภอกระสังครับ พิกัดที่ตำบลชุมแสงครับ เลยให้มาดูความคืบหน้าฮะ พรุ่งนี้เช้านี่น้ำเต็มแน่นอนครับผมกับ คลองไส้ไก่อันสวยงามมากๆครับโอ้สวยงามจริงๆครับผมเนาะ ยอมรับว่าสวยงามจริงๆสวยสง่าสวยงามครับนะฮะ ตรงนี้ก็จะเหลือแปลงนาข้างในหน่อยๆครับ เราจะเดินมาปั้นคันในตรงนี้ครับผมเนาะ ดูดินครับดินเนี่ย เนี่ย เราทิ้งเบิร์มไว้เม็ดหนึ่งฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้ดินมันพังทลายลงคลองไส้ไก่ครับ รอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอดครับ เราจะพาลงไปที่สันแข็งครับ ว้านี่ครับผมเรามายืนอยู่ที่สันแข็งครับผมเนาะ สันแข็งของคลองไส้ไก่ครับทำเพื่อกั้นน้ำครับเนาะ นี่ฮะ ถ้าน้ำน้อยเราสามารถที่เลี้ยงปลาอยู่ในบ่อนี่ได้แล้วก็ สามารถที่ปลาที่จะขึ้นมาบนนี้ได้ครับเนี่ยดูตรงนี้ ดูคลองไส้ไก่ของพวกเรา สวยงามครับผมสวยงามมากๆแล้วก็น้ำก็ซึมออกมาอย่างสวยงามครับน้ำใสกิ๊กนะครับพรุ่งนี้เช้าน้ำนี่น่าจะ ขึ้นเต็มนี่เลยครับผม นี่ฮะฝีมืออาจารย์ปอนของพวกเรา อาจารย์ปอนโทร12หรืออาจารย์ปอนสายจกครับ ส่วนมากอาจารย์ปอนจะได้ทำการอยู่แต่ บ่อที่มีน้ำอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากจะอยู่อย่างเงี้ยครับเนาะ ไม่ค่อยได้เจอดินดานดิน ดินอะไรครับเนาะเจอแต่ดินเจอแต่น้ำครับผม เจอดินเหนียวกับน้ำครับเนาะ แล้วก็แปลงตรงนี้ของพวกเราเนี่ย มาปักแปลงวันแรกนะคิดว่าจะขุดไม่ได้ครับพอเห็นน้ำแล้วตกใจมากเลยครับคือมันเป็นน้ำ สูงเกือบเท่าหัวเข่าครับแล้วก็ พื้นที่ไม่เหมาะกับการขุดโคกหนองนาเลยครับเพราะว่าหน้าเป็นหน้านี้ครับหมดเวลาขุดแล้วเนาะ แต่ พอสูบน้ำออกไปพวกเราก็มาขุดได้สบายๆเลยครับขุดได้อย่างสวยงามเลยครับผม เพราะของท่านเป็นดินเหนียวครับเนาะ ท่านก็ถือว่าท่านโชคดีครับ ที่พื้นที่ของท่านเป็นดินเหนียว แล้วก็ขุดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ สวยงามเนาะ ให้มาดูฝั่งนี้ครับเนาะ เดี๋ยวพาไปชมอีกรอบหนึ่งครับ ว้าว้า จะพาเพื่อนๆมาชม ชาวยูทูบเรามาชมบ่อที่สองครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ทำสันแข็งครับผม นี่ฮะ เราสามารถเดินข้ามไปได้ครับ อันนี้สันแข็งที่ออกจากบ่อที่สองครับ นี่ฮะ บ่อที่สองน้ำไม่ใสเลยครับผมเนาะ นี่ออกบ่อที่สองครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมาเคลียร์ริ่งครับ ปั้นขอบบ่อครับผม แล้วก็เดินมาปั้นฝั่งนี้ฮะ เดินอ้อมมาเนี่ย เพื่อมาปั้นตรงนี้ฮะ ดึงดินให้ใหม่ครับผมเนาะ เคลียร์ริ่งดินให้ใหม่ ดึง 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 ดึงไว้ครับผม ดึงไว้เนี่ย ให้ดูไกลๆ ให้ดูมุมนี้ครับ จะได้เห็นว่าฝีมือขุดคลองไส้ไก่ของอาจารย์ปอนเนี่ยระดับไหนฮะ ขั้นเทพเลยครับผม และเป็นคลองไส้ไก่ที่ใหญ่มากๆครับ แล้วก็สวยงามมากๆครับ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 4 เมตรครับผม เราหลบต้นไม้ให้ท่านนิดนึงครับผม เพื่อที่จะเก็บตรงต้นไม้นั้นไว้ฮะ ข้อดีของการขุดคลองไส้ไก่โดยการใช้ปีกก็คือไงบอกนะ ปีกสโลปมันจะมองดูสะอาดสะอ้านเป็นรูปเป็นทรงครับ สวยงามเนาะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นปาดลงไปได้สวยงาม แต่ว่าอีกคันหนึ่งของเจ้าประจำการอยู่ที่สองชั้นคันนั้นจะไม่ใส่ครับ ความถนัดมันต่างกันครับผมเนาะ ความถนัดของการใช้ปีกไม่เหมือนกันเนาะ นี่ฮะ คลิปนี้เลยพามาชมความสวยงามของคลองไส้ไก่ของพวกเรา อันนี้โอ้โห เจ้าคำโตครับ คำโตไม่พอครับ บวกปีกครับอีก ยิ่งโตใหญ่ครับผม ลองดูการดึงดินขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะสวยงามมากครับ เพราะว่าเนี่ย คันดินท่านกว้างครับผม พวกเราขุดให้มาให้มันเหลือเป็นคันดินที่กว้างครับ ขึ้นได้ไหมเอ่ย ขึ้นไปดู เจาะ เจาะ นี่ฮะ เราทิ้งคันดินไว้กว้างมากครับ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ 5 เมตรเลยครับ เพื่อที่จะให้เป็นโคกครับผมเนาะ เป็นโคกรอบ เป็นโคกครับ สามารถที่จะใช้รถขับรถผ่านมาได้ครับ สัญจรได้สบายครับเส้นนี้ฮะ เราสามารถที่ทำให้เดินรอบสระได้สบายๆครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็ไม่ขี่ให้เสร็จเนาะ ทำให้เรือเขาลำบากในการทำงานครับต่อไป วันนี้เราได้ข้างนี้ครับผมเนาะ พรุ่งนี้เราก็เอาอีกข้างนึงครับผมเนาะ ดึงคลองไส้ไก่ออกจาก ขออนุญาตครับ ดึงคลองไส้ไก่ออกจากมุมนี้ครับผม แล้วก็วิ่งตรงไปครับ ตรงไป ตรงไป เข้าบ่อที่สองครับ คลองไส้ไก่ของฝั่งทางนู้นมันจะสั้นกว่าฝั่งทางนี้ครับผม ทางนี้มันจะยาวกว่าครับ สวยงามครับผม สวยงามเหลือๆ ครับ ชึบ ชึบครับ ชึบครับ เดี๋ยวให้พามาเดินฝั่งนี้ครับ แฉะก็ยอมครับผม เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆ แล้วก็ ขั้นตอนการทำงานของพวกเรา อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ โอ้ มาขึ้นใหม่ครับผม ไปไม่รอด ขออภัยครับ โอ้ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานครับ คือ clearing เรื่องของ clearing เครื่องของมวลดิน ปั้นคันปั้นอะไรก็ดึงคลองไส้ไก่ครับ ก็ถือว่าเป็นว่าจบแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ดินมาประมาณนี้ครับ นี่ฮะ พรุ่งนี้ก็เห็นรูปร่างที่สวยงามแน่นอนครับ เพราะวันนี้คือมันยังมองดูระเกะระกะลูกกระตาอยู่ครับผม เพราะว่าดินยังไม่ได้เคลียร์ครับ นะฮะ บ่อนี้อยู่คนเดียวเลยครับเนาะ อาจารย์ไม้ก็ไปอยู่กับหน่วยที่หนึ่งครับ เลยก็อาจารย์ปอนเลยได้อยู่คนเดียวของบ่อนี้ ขออภัยครับ ถ้า YouTube มันกุกตะขักไป เพราะว่าเราเดินแล้วมันเดินต่อไม่ได้ฮะ ก็อยากให้ได้ภาพที่ใกล้ๆ ครับ สวยงามครับ ฝีมือเหลือๆ เลยครับ กับน้องคนนี้ครับผม กับทีมงานของพวกเรา ถือว่าฝีมือขั้นเทพเลยครับ ทำงานอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างครับ ให้เห็นการทำงานการดึงสโลป ว้า จบ นี่ฮะ มาให้ดูใกล้ๆ ครับ กับการดึงสโลปของเจ้า XCMG XE 215C ครับ นี่ฮะ วิธีขุดคลองไส้ไก่ของพวกเราครับ หรือว่าการทำงานของพวกเรา นี่ สวยงามเหลือเกิน ฝีมือครับผม นี่ฮะ โชคดีมากๆ ครับที่เป็นดินเหนียวครับ ถ้าช่วงนี้ขุดดินเหนียวอยู่ที่ 1 เมตรอะไรเงี้ย มันก็จะพังทลาย เพราะว่า เรียกว่าไงครับ ดินมันชุ่มน้ำไปแล้วครับ ดินมันอมน้ำไปแล้ว แต่แปลงนี้คือเหนียวตั้งแต่ 30 เซนเลยฮะ เหนียวตั้งแต่ข้างบนเลยครับ ก็เลยมันออกมาดูสวยงามครับผม ให้เห็นภาพกันชัดๆ ครับ วิธีการขุดคลองไส้ไก่ครับ แล้วการวางมือวางตำแหน่งของการคอนโทรลของเจ้า XCMG ครับ นิ่งมากๆ ครับเนี่ย เนียนกริบครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด น่าจะเอาให้จบครับ เหลือไม่เยอะครับผม เหลือตรงนี้ฮะ ลงไปเจอกันเป็นสามแยกพอดีครับ ได้เปรียบมากครับกับเจ้าคำโตครับผม ในการขุดคลองไส้ไก่ครับ เพราะเจ้าคำโตมีปีก มีพละกำลังที่เหนือๆ ครับผม ในการดึงดินครับผมเนี่ย การทำโคกหนองนาก็คือว่ามันเรียกว่าไงครับผมเนาะ เป็นงานฝีมือครับผม ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วจบไปได้ง่าย โดยถ้าไม่เก่งจริง ไม่มีฝีมือจริง อ่านเกมไม่ออกก็ทำงานยากครับ พวกเราก็ผ่านงานมาเยอะเนาะ กล้าพูดว่ามันเป็นงานฝีมือครับ ทำต้องใช้ความละเอียด ใช้ฝีมือ ใช้ความใจเย็นในการทำงานเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนานะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ